สวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับผม ครับ มื้อนี้มาพ้อกับแอดช่วงบ่ายๆ ครับผม ครับ คลิปนี้ครับผม แอดมาติดตามต่อแนวทางตัวเลขของอาจารย์เล่สั่งลุยครับผม มื้อนี้วันที่ 30 เมษายน 2566 ครับผม เป็นวันนัดหมายครับผม มื้อนัดหมายอาจารย์เล่บอกว่า จะฟันนะครับ บ่แม่นฟันครับ จะให้ชุดเน้นครับผม หลังจากที่งวดที่ผ่านมาครับผม นี่ครับ อาจารย์เล่สั่งลุยครับผม นะครับ ตัวที่เพิ่นเน้นให้ครับ 06 เข้าตรงๆ ครับ แล้วก็ 17 นี่เข้าตัวกลับครับผม 17 ล่างครับ แต่ว่าแอดต้องบอกไว้ก่อนครับผม ตัวเลขชุดนี้นะครับกะ 10 กว่าหางครับผม อาจจะหลายนิดนึง แต่ว่าประเด็นคือมักจะเข้าตัวเน้นครับ นะครับ บ่เข้าตัวเน้นก็เข้าตัวตัด <laughs> นะครับ งวดที่ผ่านมา 06 เข้าตรงๆ ครับผม บนอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขชุดนี้บนอย่างเดียวครับผม แต่ว่าถ้างวดใดเข้าล่างนำกะถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับผม เนาะ แต่ว่าแนวทางอาจารย์ก็บอกว่า บนตรงๆ นะครับ เน้นบนตรงๆ ครับผม แต่ว่าบางงวดก็เข้าตัวกลับอยู่คือกันครับ จั่งงวด 52 ก็เข้า 25 ครับ บนครับผม งวด 73 ก็เข้านะครับ เข้าตัวกลับครับ 37 ออก 73 ครับผม แต่ว่างวด 07 เข้าตรงครับผม งวด 07 เข้าตรง แล้วก็งวด 06 นี่ก็เข้าตรงครับผม นะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์เล่เพิ่นเน้นให้ 7 1 2 3 4 5 6 เพิ่นเน้นให้ 6 ครับผม 17 นั่นแอดวงเองครับ 17 แอดวง เพราะว่ามันไปเข้าล่างครับ นะครับ บังเอิญว่าเข้าล่างด้วยนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้ตัวชุดเน้นนั่นมี 06 08 09 18 19 38 แล้วก็ 39 แค่นั้นครับผม หกหางนะครับ หกหางบนอย่างเดียวครับผม เอา เดี๋ยวมื้อนี้แอดมาหาอาจารย์เล่ครับผม มาหาที่กุฏิเพิ่น แต่ว่าคือเงียบแท้ บ่ได้นัดหมายไว้ครับผม <coughs> ไม่ได้นัดหมายไว้นะครับเนาะ บ่แน่ใจว่าอาจารย์เพิ่น คือแอดกันบ่ได้เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้ครับผม ปกติโทรเมสเสจเอาเนาะครับ บังเอิญว่ามื้อนี้เมสเสจเพิ่นติดต่อเพิ่นบ่ได้ครับ บ่แน่ใจว่าเพิ่นติดธุระจั่งใดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามื้อเช้าเนี่ยเพิ่นส่งมาให้แล้วล่ะครับ ชุดตัวเน้นตัววงนะครับส่งมาแล้วแต่ว่าแอดกะว่าจะเข้ามาหาพระอาจารย์เพิ่นนะครับมาฟังจากปากเพิ่นให้เพิ่นเว้าสู่ฟังจักหน่อยนะครับ แต่ว่ามาแล้ว มิดครับผม <laughs> ไม่แน่ใจว่าอยู่บ่เดี๋ยวแอดจะเข้าไปเบิ่งก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว ถ้าอาจารย์บ่อยู่จังไดก็แอดก็จะเอาให้เบิ่ง นะครับเอาลงให้เบิ่งเลยล่ะครับ บ่ได้พูดคุยกับอาจารย์ก็บ่เป็นหยังครับผม นะครับ ปรากฏว่า อาจารย์เล่บ่อยู่ครับผม แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นต้องติดธุระ จะเป็นกิจนิมนต์ไป ไสสักแห่งหนึ่งครับผมเพราะว่า ติดต่อเพิ่นตอน สายๆก็ติดต่อบ่ได้ นะครับเนาะ เดี๋ยว แอดเอาตัวชุดตัวเลขให้เบิ่งเลยกันแล้วกันนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมจังใดก็ได้แนวทางคือเก่าครับผมเอาเดี๋ยวนี้มาเบิ่งชุด เต็มที่อาจารย์เล่เพิ่นให้มาเนาะครับ มีตัวเลขอยู่ทั้งหมด20 15ครับ15หางครับผม มีหลัก1หลัก4แล้วก็หลัก9ครับผม นะครับเป็นตัวยืน149นะครับ จับคู่15 16 17 18 19 45 46 47 48 49 95 96 97 98และ99ครับผม แต่ว่าอาจารย์เล่เพิ่นว่าจังซี่ครับ ตัวที่ อาจจะเรียกว่าเป็นตัวตัดก็ได้ครับเนาะ เป็นตัวตัด นะครับ3หางครับมี4 5 1 7แล้วก็99ครับผมเป็นตัวตัด นะครับแต่ว่าคันสิตัดทิ้งเลยก็ เพื่อมีผู้มักผู้ชอบครับผม งวด25อาจารย์ตัด25มันก็มาออกครับ งวด37งวดนั้นก็ เป็นตัวตัดคือกันนะครับแต่ว่าแอดบ่เอาออกครับ แอดเอาคงไว้คือเก่าแต่ว่าแค่บอกให้ฟัง นะครับ มันมักจะออกนะครับเวลาตัดเนี่ย แปลกคือกันครับผม เอานี่เนาะครับเป็นชุดเต็มครับบัดนี้มาเบิ่งตัวเน้นครับอาจารย์เล่เพิ่นวงให้แบบนี้ครับผม นี่ครับผม นี่คือชุดคัดครับผมที่แอดวงแดงๆนะครับ ขยับจักหน่อยครับผม นะครับ ปรากฏว่า นะครับตัว17นี่ครับ ตัว17นี่ครับ ไม่ตัดครับผม นะครับ คัดมาเป็นตัวเน้นแล้วครับ สำหรับเลข17ครับ นะครับสำหรับเลข17คัดมาเป็นตัวเน้นแล้วครับตอนแรกว่าจะตัดครับผมบ่ตัดเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่เน้นนะครับจะมีอยู่7หางครับผม7หางได้แก่15 17 18 19ครับผม แล้วก็49 95และ97ครับ มีทั้งหมด7หางครับผม นะครับ แต่ว่ามีอยู่2หางครับผม49กับ97นี่ครับ กลับด้วย4กับ9นะครับมาได้ทั้ง10และหน่วย นะครับ4994 7997นะครับ2หางนี้ครับกลับด้วยครับผม นะครับส่วนตัวอื่นเน้นตรงๆครับ15 17 18 19 95นะครับ เน้นตรงๆครับ นะครับแต่97และ49กลับด้วยนะครับเป็น9449แล้วก็เป็น7997ครับ เอาลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่า เลขชุดนี้ของอาจารย์เล่นี่ ตั้งแต่งวด2552มาครับผม ตั้งแต่งวด652มานะครับ มันเข้าทุกงวดครับเข้าบนนี่ครับเข้าบนทุกงวดครับผม นะครับงวด73นี่มาทั้งบนทั้งล่างครับแต่ว่ามันออกตัวกลับครับ นะครับ งวด25ออกตัวกลับมาบนคือกันครับ งวด07กับมาบนครับ งวด06ก็บนครับผม นะครับ ส่วนล่างนี่ มาบังบ่มามั่งอันนั้น บ่ว่ากันครับ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนให้บนออกบนครับผมเน้นตรงๆนะครับเนาะ เน้นตรงๆนะครับแต่ว่าบางงวดออกตัวกลับครับ ลองเบิ่งครับผมตัวเลขทั้งหมด7หางครับ7หาง แล้วถ้ากลับ2ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งหมด9หางครับ ถ้ากลับด้วยครับผม กลับแค่2ตัวนี่ครับ เอาแอดคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับที่น่าสนใจครับผม นะครับ เขาดีครับ สูตรบน นะครับ อาจจะมองว่าเลขหลายตัวครับแต่ว่าเราสามารถ ใส่ชุดนี้ครับผมใช้ตัวเลขชุดนี้ครับผม เพื่อมาวิเคราะห์หาตัวเลขคัดเน้นคัดเด่นได้ครับ นะครับ มักเลขตัวนี้เด้ว่าซั่นนะครับ เฮาลองมาเบิ่งว่ามีบ่อยู่ในนี่ครับ นะครับ ถ้าบ่มี ก็อาจจะต้องเบาๆ จักหน่อยครับผม แต่ว่าถ้ามีปุ๊บเนี่ย อาจจะคืน <laughs> ลักษณะนี้นะครับเนาะ นะครับ ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ครับ นะครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ไข่มากลับมาแล้วครับ เดี๋ยวตอนแลงแอดจะไปหาอาจารย์ไข่ครับ เดี๋ยวอาจารย์ไข่ไปลาวมานะครับ สิได้หยังมาต้อนครับ สิได้หยังมาฝาก สิมีตัวแบบเน้นสามตัวตรงๆ เน้นคักๆ มาฝากบ่นะครับ หรือว่าสิเป็นจังใดเนาะครับ อาจารย์ไข่นะครับ รอติดตามครับผม คลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปครับผม จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับผม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อซอยเปิดการมองเห็นครับผม ช่วงนี้ถูกปิดกั้นกันอย่างใหญ่ครับ นะครับ คลิปไม่เด้งนะครับ คลิปบ่เด้งไปหา FC ครับ ระบบมันบ่แจ้งเตือนให้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้า FC ท่านใดบ่เห็นคลิป สมมุติติดตามน้องเก้าจอมอยู่จังซี้ ติดตามลุงตาทิพย์อยู่ ถ้าบ่เห็นคลิปครับ ให้เข้าไปดูในช่องนะครับ เข้าไปดูในช่องโดยตรงได้ครับผม ไปพิมพ์ค้นหาอยู่ใน YouTube ครับ ค้นหาปุ๊บ แล้วก็พิมพ์คำว่าคนมีโชคเข้าไป แล้วก็กดค้นหานะครับ กดคำว่าค้นหา เดี๋ยวครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาครับผม พอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บ เห็นคลิปของคนมีโชคหนึ่งคลิปเสร็จปุ๊บนะครับ เอานิ้วนี่ครับ จิ้มตรงรูปโปรไฟล์ครับผม จิ้มตรงรูปโปรไฟล์คนมีโชคใส่เสื้อลายๆครับ จิ้มเข้าไปตรงกลางหน้าผากเลยครับ เอาให้แบบหน้าหงายเงิบไปเลยครับผม จิ้มแฮงๆครับ <laughs> ปุ๊บ มันจะเด้งเข้าไปในช่องครับผม นะครับ แล้วก็ไปลองเคลียร์ๆหาเบิ่งครับผม นะครับ พอเข้าไปในช่อง มันจะมีแถบข้างบนที่มันเป็นเมนูอยู่ครับ ที่มีหน้าแรก มีวิดีโอ มีสด อีหยังประมาณเนี่ยครับ ให้เฮาไปจิ้มตรงเมนูวิดีโอนะครับเนาะ มันจะลิสต์ มันจะเรียงให้เลยครับ ตามลำดับ มีทุกคลิปของแอดอยู่ในหั้นครับ โอเคครับผม แอดก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ครับผม สวัสดีครับ